เอ้ย เอานึกว่าไม่อยู่
ว้าวตายแล้ว
โอ้ลงคอเลย โอ้ตายแล้ว
ไม่มีบาดแผลด้วย
มีบาดแผลด้วยเดี๋ยวโดนฟันมา <laughs>
เต็มคลอง
นึกว่ากัดไม่โดนเผลอไปส่งเลยลงคอไปเลย โอ้โห TR 3.5 ครับ หมายนาน้ำท่วมปลาช่อนไซส์สวย
เจ๋วว่า
วันนี้ใช้เป็นสีเหลืองครับผมโอเคครับฝากผลงานด้วยกับ TR 3.5 หมายนาน้ำท่วม เอกได้กี่ตัวแล้ว
แห้วอยู่
<laughs> อันนี้ออกหมายครับพวกนั้นเน้นคนนายเอกนะครับ โอเคครับผมฝากด้วยอย่าลุยกันต่อกับหมายน้ำท่วมนี่จะได้ลุยกันต่อป่ะไม่รู้
ดู
เขียวปีเลย
ให้เขาดูนู่นก่อนพี่ ลุยก่อนเนี่ย
<laughs> มาเขียวปีเลย
ให้ดู
<laughs> ดูเนี่ย โอเคต้องรีบตีแล้วเดี๋ยวฝนตก เยี่ยมครับ ไม่เอาอ่ะ มีป่า แต่ทำไม เจ้าบอกกัด กัดแล้วบอกทำไมไม่กัดได้ไง ขนาดนี้ TR 3.5 ปลากะวัดได้เลย ไซส์สวยๆไซส์สวยๆ <laughs> อ้วนตาบกัด TR 3.5 ครับ นึกว่าจะไม่กัด ฝนยังไม่ขาดเม็ดเลยครับ ตีไปฝนตกบ่อยๆถ้าน้ำมันยังขุ่นอยู่ โอ้ยพังแล้วมั้ง TR 3.5 ครับผม โอเคครับฝากผลงานด้วยกับผมเอกกระเทาลก ใช้ VR เอ้ยใช้ TR 3.5 ปลากัดวัดได้เลยครับ ไม่ได้ส่งยังลงคอครับผม แก้วเยี่ยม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  เสาะล่องเสาะล่องเสาะล่อง ต้องเสาะล่อง เสาะล่องเสาะล่อง กัดไป TR 3.5 ครับผม สีเหลืองตัวเดิม เพิ่มเติมคือปลาตัวใหม่ TR 3.5 ครับกับช่อนนาใหม่นั้น ฝนเพิ่งจะตกครับน้ำขึ้นนาน้ำยังขุ่นๆอยู่ ตีตียำๆมาครับผม TR 3.5 ไม่ได้ส่งยังลงคอครับฝากด้วยครับกับผมเอกกระเทาหลก เยี่ยมครับผม